ไปไหนอะวันนี้ไปไหน
เจ็ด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 
วันนี้จะไปงานวันเกิดคุณต้น จ่าโตยของเรา
จัดที่บ้านพักเด็กคนพิการ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ไหน
ไหนอะ
เอ๋บอกให้ลงมาขับให้
ไปดิ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่บ้านต้นหอมรีสอร์ทพูลวิลล่า นะคะ วันนี้เราจะมางานวันเกิดของน้องต้นสุดหล่อของเรา เดี๋ยวเราไปหาน้องต้นกัน ไป ตายแล้วค่ะ ตายแล้ว ตายแล้ว ไอเด็กคนนี้มันตายแล้ว นี่คือวันนี้เรามา น้องต้นนะคะ ของเราหล่อที่สุด หล่อหรือเปล่าไม่รู้
มาบ้านต้นหอมนะครับ
ต้นหอมอยู่ที่ไหน
บ้านต้นหอม
ปากออกวัดเนี่ย
พูลวิลล่าอยู่ไหนคะ
ประจวบประจวบ
ประจวบ
แต่จังหวัดนี้อาบน้ำนาน
ทำไมวะ
ประจวบทีละขัน มาบ้านต้นหอมนะเป็นต้นหอมเหมือนกัน
ทำไมวะ
เธอจะได้จับซอย
ค่ะ วันนี้น้องต้นก็พามา พักที่ต้นหอมรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศรอบๆของรีสอร์ทกันนะคะว่ามีความสะดวกสบายอะไรของในรีสอร์ทบ้างค่ะ ไปกันเลยไป
ครับก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะฮะ สำหรับเสียงพูดในคลิปแทบจะไม่มีเลย นะครับ เพราะ เราเปิดเพลงร้องเพลงกันที่รีสอร์ทนะครับ ถ้าเอาคลิปมาลง ก็จะโดนลิขสิทธิ์นะครับ แล้วเราก็จะไม่ได้ยินเสียงกัน คลิปออกมาก็จะไม่สนุกอีก ผมก็เลยต้องหาซาวด์ดนตรีที่ไม่ติดลิขสิทธิ์มาใส่แทน และถ้าหากมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ
My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
เลย
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
ไป
ไปไป
แก้วแก้ว
ไป
ไปคือแก้วอะไรล่ะ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับงานรอบดึกหลังเป่าเค้กที่ไม่ได้อยู่ถ่ายให้ นะครับ เป็นเพราะ พวกท่านนั่นแหละนะครับยังมีหน้ามาหัวเราะ แอบมอมช่างกล้องนะครับใส่แก้วเยติไม่รู้ว่าใส่เหล้าไปเท่าไหร่ นะครับทำให้จำอะไรไม่ได้เลยเป็นอย่างที่เห็นนะครับภาพตัดไปเลยตัดไปตอนเช้าเลยกูไปละ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งแล้ว เราตื่นไปดูกันข้างนอกว่า เมื่อคืนเป็นยังไงกันบ้าง แต่เมื่อคืนตากล้องของเราน็อกไป ต้องเอาขึ้นจากสระน้ำไม่ไหวเลยจริงๆ เราไปดูกันดีกว่า โอ๊ย
สวัสดีครับ เมื่อคืน ยู ยูยูทูบเบอร์เป็นไรครับยูโดนโดนเล่าอะไรไหมครับผมยูทูบเบอร์ สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ต้นหอมรีสอร์ทนะครับ เมื่อคืนเขา
สวัสดียามเช้านะครับทุกคน ก็ตื่นขึ้นมาแบบงงๆ สลึมสลือ นะครับไม่รู้ว่า เมื่อคืนเข้าไปนอน ยังไง ใครหิ้วไป หลับตอนไหน นะครับก็เดี๋ยว มาสอบถามนะครับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ ตากล้องของเรานะครับ
อร่อยมาก
ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมครับ
คุณคะ คนถ่ายคลิปเนี่ยสุดยอดจริงๆ คอคอพับอะมีคอพับอะค่ะ อย่าไปจดจำเขารู้ว่าเขาใต้ตายไปแล้วคนนั้นอะ เราสงสารภรรยาคุณมากกว่านะคะ ภรรยาคุณอะตัวก็เล็กๆเป็นห่วงผัวก็ห่วงนะคะ ดีไม่ตกน้ำไปกับผัว ดีตะคริวไม่กินในสระว่ายน้ำ เหมือนมีการยกขาอย่างนี้นะเหมือนตะคริวเขากิน
แม่งกว่าจะแบบเสร็จอะตัวก็ใหญ่คอก็จะพับอยู่อย่างนั้นแหละ เออ
เมาไม่ทราบว่าคุณเมาเพราะอะไรคะ
ลงสระเลยบีม
มาเพราะคือกินเหล้าเพียวครับ ประมาณครึ่งกลมครับผม แก้วเยติ
ใครใครวางยาผมครับ
ชาลนปักประจำครับ สีหราชนาเมืองรัก อาวุธเปี่ยมอ่อนครับผม สามคนนี้ครับ ยูทูบเบอร์ผมหมดสภาพเลยครับเมื่อคืน
กูกูสาแบบกะว่าเดี๋ยวได้ตื่นมาเจอแสงแรกเว้ย แสงแรกมากเลยตอนนี้ ตื่นมาล้างจานแสงแรก
ทำไมรู้ตัวเร็วจัง
ก็เดี๋ยวเช้านี้เราจะพากันไปปลุก
เอาเพลงอะไร
พวกที่ยังไม่ตื่น พวกขี้เซาทั้งหลาย ขี้เมาทั้งหลาย ต้องเจอเจ้าขุนทองมาปลุก ถึงจะรู้สึก ไป
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากิน
เพื่อนๆพบหน้าพี่น้องพ้องหมู่ต่างก็มาดูรายการ
เอาไปใกล้ๆหูเธอเอาไปใกล้ๆหูมัน
เจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่น
เอาไปใกล้ๆหูมัน
เจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่นเพื่อนผองมากัน ยินดีปรีดา
คนอันนี้การมาปลุกเจ้าของวันเกิดนะครับ จากอาการอาการแฮงก์เมื่อคืน
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน
เพื่อนๆพบหน้าพี่น้องพ้องหมู่ต่างก็มาดูรายการสุขสันต์อาเจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่นอาเจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่นเพื่อนผองมากัน อายินดีปรีดา
นี่แกล้งผัวตัวเอง ตอนนี้นุ่นมันไปแกล้งผัวตัวเอง
เบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน
เพื่อนๆพบหน้าพี่น้องพ้องหมู่ต่างก็มาดูรายการสุขสันต์
หลังจากที่เราได้ไปปลุก เพื่อนๆและเจ้าภาพนะครับกันมา ก็ยังมีเด็กๆนะครับสะลึมสะลือรอเล่นน้ำกันอยู่นะครับ ให้เด็กๆเล่นน้ำกันไปก่อนนะครับ เช้านี้ก่อนกลับไป
เป็นไงบ้าง พี่ออกมาหาแล้ว
บอกเลยนะ
อ่าบวมเลยเหี้ย
วันนี้ไปหาหมอเรียงตัว เรียงหายได้ไงไม่รู้
ฮะ
เรียงหาย
เสียงเนี่ย
มาถามมาได้ไงไม่รู้
ไม่ว่าเล่า
คุยกับมามาตึง
แต่แต่พูดถึงห้องพักเขาโอเค
สิบโมงต้องเก็บของแล้วเพราะว่าเขาให้เราออกสิบเอ็ดโมง
บอกให้ออกก่อนเที่ยงใช่ปะ
เก้าโมงห้าสิบแปด
มีคนเข้าต่อ
ก็หลังจากที่เราทานข้าวเช้ากันเสร็จเรียบร้อย เราก็จะแยกย้ายอาบน้ำ แต่งตัวนะครับ เตรียมเดินทางกลับ ภูมิลำเนาของเราคืนนะฮะโอเคเจ้าภาพมาแล้วนะครับ
อะไรกันเนี่ยมึงมีแชทไปทำเหี้ยอะไรกันวะ
แต่ดูดีดูดี
ไม่ใส่หรอกเสื้อ คุณตัวเจ็ดสิบบาทขายตั้งสามร้อย
เล็กว่ะเฮ้ยตอนแรกกูได้ สาม เอ็กซ์ แอล เลยนะมันเล็กไงวะ
ไม่ก็มีไม่ไม่เอาไม้หน่อย
เสียงแหบอะ มันนึกหา
นึกไม่ออกเลย
สมองไม่ค่อยไปเลย
โอ้ยไป ปิด
โอเคเจอกัน
ก็จบกันไปสำหรับทริปนี้นะครับอาจมีภาพ เสียงบางส่วนที่ไม่เหมาะสมต้องขออภัยด้วย สำหรับ ที่พักแห่งนี้คือต้นหอม pool party หัวหิน สำหรับใครที่อยากจะมาจัดเลี้ยงแบบพวกเราก็ติดต่อเพจแอดมินได้เลยเดี๋ยวเราขึ้นให้ ที่นี่มีน้ำแข็งเครื่องดื่มไว้บริการนะครับราคาเป็นกันเอง ไม่ต้องแบกมาให้หนักรถปวดแขนนะฮะ ติดต่อเข้าที่พักจองล่วงหน้ากันได้เลย สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สุขสันต์วันเกิดครับ คุณต้น